สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับพวกเราค่ะ Ai Detailing นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของฟิล์มใสกันรอยค่ะ Ai PPF Ultra นะคะ ฟิล์มใสกันรอยค่ะสำหรับติดตั้งป้องกันรอยนะคะสำหรับรถยนต์ค่ะ โดยฟิล์มรุ่นนี้นะคะจะเป็นฟิล์มใสกันรอยค่ะ เกรดพรีเมียมนะคะ ที่มีอายุการใช้งานยาวๆเลยถึง ห้า ปีค่ะ รวมถึงนะคะเรื่องของความหนาค่ะ แล้วก็คุณสมบัตินะคะ ก็ล้ำๆเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับฟิล์มใสนะคะ ตัวอย่างค่ะ ที่เราจะเอามาให้ดูในวันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นนี้นั่นเองค่ะ คือ Ai PPF Ultra นะคะ ความหนานะคะของฟิล์มรุ่นนี้ค่ะ จะอยู่ที่ สองร้อย ไมครอนนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยถามว่าถ้าหนาแล้วอ่ะจะติดตั้งยากหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะ ติดตั้งง่ายค่ะ เพราะว่าในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ มีความยืดหยุ่นที่สูงค่ะ เห็นใสๆแบบนี้นะคะ ติดตั้งไปแล้วเนี่ยสวยคมกริบนะคะ แล้วก็ติดตั้งง่ายอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สำหรับฟิล์มใสกันรอยตัวนี้ค่ะ มีความหนานะคะถึง สองร้อย ไมครอนค่ะ ส่วนของตัว ด้านกาวนะคะ จะมีความหนึบนะคะ แล้วก็มีกาวนะคะ ที่สามารถช่วยในการติดตั้งนะคะ แล้วก็ยึดในส่วนของพื้นผิวนะคะ ได้ง่ายค่ะ กว่ารุ่นอื่นๆนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ คุณสมบัตินะคะ เรื่องของความเหนียวค่ะ ความคงทนนะคะ รุ่นนี้จะทำได้ดีเลยนะคะ สำหรับคุณสมบัตินะคะ ฟิล์มนะคะ ที่เหนียวแบบนี้นะคะ แล้วก็คงทนแบบนี้ค่ะ จะช่วยในส่วนของการป้องกันรอยนะคะ ทำให้รอยนะคะ เกิดขึ้นบนผิวยากขึ้นนะคะ หรือว่าในส่วนของการเกิดรอยนะคะ ทางเรานะคะ จะมีสำหรับรุ่นตัวนี้เนี่ย สามารถลบรอยนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติ self healing นั่นเองค่ะ ที่จะช่วยในส่วนของการลบรอยได้นะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ติดตั้งง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวเรียบนะคะ ที่รีดแล้วเนี่ย รีดง่ายแน่นอน ส่วนของมุมโค้งนะคะ หรือว่ามุมหักเก็บขอบนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ง่ายเช่นกันค่ะ อีกคุณสมบัติเด่นของตัวนี้เลยนะคะ นั่นก็คือคุณสมบัติของ Hydrophobic และ Top Coat ค่ะ จากที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นชิ้นที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูกันใกล้ๆค่ะ สำหรับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ที่เราติดตั้งไปนะคะ จะเป็นในส่วนของ ตัวนะคะ ฝากระโปรงนะคะ โดยที่จะทำจากชิ้น เหล็กนะคะ แล้วก็มีการลงสีนะคะ เช่นเดียวกับผิวของรถจริงเลยนะคะ จะมีทั้งฝั่งสีดำนะคะ แล้วก็จะมีทั้งฝั่งสีขาวค่ะ หลังจากติดตั้งไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าจะมีขอบฟิล์มอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือติดตั้งในส่วนของ Ai PPF Ultra เรียบร้อยค่ะ เราลองมาดูความเงานะคะ ในส่วนของพื้นผิวที่ติดนะคะ จะเห็นว่านะคะ ตัวฟิล์มใสค่ะ มีความเล่นเงานะคะ มี top coat นะคะ ที่ใสมากๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ คุณสมบัติ hydrophobic นะคะ รวมถึง top coat ค่ะ นอกจากจะช่วยให้ลดเงาแล้วนะคะ ยังช่วยในส่วนของการเช็ดทำความสะอาดค่ะ ที่สามารถเช็ดได้ง่ายนะคะ รวมถึงคราบสิ่งสกปรกนะคะ ก็เกาะได้ยากเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในส่วนที่ติดตั้งไปนะคะ จะเห็นว่าจะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เรามาพูดถึงคุณสมบัติกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Ai PPF Ultra ค่ะ จะเป็นฟิล์มใสกันรอยนะคะ ที่มีความหนาถึง สองร้อย ไมครอนค่ะ มีคุณสมบัติที่ป้องกันการเกิดรอยบนผิวฟิล์มนะคะ มีเทคโนโลยี Self Healing ค่ะ ที่จะช่วยในการรักษาหากมีรอยเกิดขึ้นบนผิวฟิล์มนะคะ มีคุณสมบัติ hydrophobic ค่ะ ที่จะช่วยให้น้ำนะคะ หรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ยไม่เกาะบนผิวฟิล์ม นอกจากนั้นค่ะ มีคุณสมบัติของ top coat นะคะ ที่จะช่วยให้ผิวของฟิล์มเนี่ยใสอยู่เสมอนะคะ ไม่เหลืองง่ายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีในส่วนของความเหนียวนะคะของฟิล์มค่ะ แล้วก็มีในส่วนของความยืดหยุ่นนะคะ ของฟิล์มที่ค่อนข้างสูงค่ะ สามารถติดตั้งนะคะ โดยใช้ทั้งน้ำเปล่านะคะ น้ำสบู่นะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์ได้เลยนะคะ ฟิล์มตัวนี้จะไม่แพ้ค่ะ แต่ว่าในส่วนของสัดส่วนนะคะ สามารถใช้ตามถนัดได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามค่ะ หรือว่าสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ช่องทาง Inbox ค่ะ ทั้ง Facebook นะคะ Facebook Fanpage นะคะ รวมถึง ไลน์ แอดของเราได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ ในส่วนของ Facebook นะคะ ของเราด้วย รวมถึงคลิปนี้ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ ในส่วนของ สาระนะคะ แล้วก็ประโยชน์ดีๆที่เราจะมาฝากกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ